ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านทุกนาม ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 1 ตุลาคมครับ ตรงกับวันอาทิตย์ ครับ การเลี้ยงตั๊กแตนแบบ VIP ก็ครบ 1 เดือนพอดีครับ ที่ผมสร้างกรงขึ้นมาครับ พอดีตั๊กแตนก็ได้ 26 มื้อครับ 27 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ กำลังจะเป็นปีกครับ มื้อนี้ผมจะมาทำความสะอาด การบริหารจัดการขี้ของเขาครับ ช่วงนี้เขากินอิ่มครับ กำลังตากแดดอาบแดดกัน ตั๊กแตนเขาจะอยู่ช่วงเทิงครับพี่น้อง แต่ว่าขี้เขานั่นจะลงมาอยู่ชั้นล่างครับ จะมาอยู่คนละชั้น แต่ว่าตอนเอาขี้ออกจะเฮ็ดจั่งซี้ครับ จะดึงตัวนี้ออกมาเลยครับ เราก็จั่งค่อยสั่นออก มันจะมีเศษหญ้าอยู่นำครับ แต่ว่าเราก็ดึงออกมาได้ นี่ครับ ทั้งขี้ทั้งหญ้าเขานั้นลงมาครับ ตั๊กแตนเขาจะอยู่ทางเทิงครับพี่น้อง เศษหญ้าตัวมันหลอดลงมาได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องตัดกล้องครับ เพื่อมันจะเป็นฮูใหญ่ครับพี่น้อง ให้มือเราจกได้ครับ ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง พอเสร็จสิ้นเราก็เอาถุงดำอัดไว้จั่งซี้ครับ ก็จะปลอดภัยแล้ว ยามมื้อเช้าจั่งซี้ครับ เขาจะขึ้นมา มาผิงแดดครับพี่น้อง เขาจะขึ้นช่วงเทิงครับ เพราะฉะนั้นเขาจะบ่ไปปะปนกันกับขี้เขาทางลุ่มครับ เขาจะอยู่คนละชั้นครับพี่น้อง ครับ จั่งซี้ละ แบบบริหารจัดการก็ได้พี่น้อง ก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ครับ ตั๊กแตนก็แข็งแรงดีครับ บางอย่างครับ ถ้าเฮาบ่แก้ไขมันจะมีปัญหาครับ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการบ่ว่าเรื่องใดครับ ถ้าเฮาแก้ไขให้มันถูกจุดนั้น มันจะง่ายครับ อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ทักทายพี่น้องส่ำนี้ครับ มื้อนี้วันที่ 1 ตุลาครับ เป็นมื้อสันวันดีครับ ทุกท่านทุกนาม อ่ะ ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ